Let it rain. Mm-hmm. Let me talk to him. Come on. Shoulda had them apple bottom jean boots with the fur. The whole club was looking at
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม แหมวันนี้มาแปลกเลยนะคะ วันนี้แอนจะพาคุณผู้ชมไปทริป adventure กันค่ะ ที่ River Kwai Village Hotel จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ พร้อมจะลุยกันยังคะ ไปเลยค่ะ
ถึงแม้จะเป็นโรงแรมแห่งแรกของเมืองกาญนะคะ แต่ว่าที่ River Kwai Village Hotel แห่งนี้ก็ได้ดีไซน์บรรยากาศให้ออกแนว Jungle Resort ที่เข้ายุคเข้าสมัยมากๆเลยแหละค่ะ เพราะว่าที่นี่นะคะเขาจัดกิจกรรมกันแบบ adventure บุกป่าฝ่าดง มาให้ผู้ที่ชื่นชอบกิจกรรมผาดโผนได้เล่นกันด้วยแหละค่ะ อย่างเช่นเจ้ากิจกรรมขับรถ เอ ที วี ที่น้องแอนเขาลองอันนี้อยู่ละค่ะ แหมแมนจริงๆเลยนะคะ และอีกหนึ่งกิจกรรมแนวผาดโผนก็ต้องยกนิ้วให้กับการปีนหน้าผา ซึ่งมีความสูงกว่า สี่สิบ เมตรทีเดียวละค่ะ ต้องบอกนะคะว่าทั้งเสียวทั้งตื่นเต้น ซึ่งกิจกรรมแบบนี้ก็นับเป็นกิจกรรมเพื่อสุขภาพอีกรูปแบบหนึ่งค่ะ ต้องแอบกระซิบนิดนึงนะคะว่า หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยสามารถเผาผลาญได้หลายร้อยแคลอรี่เลยละค่ะ
งามจนต้องชม เกินจะข่มให้ใจไม่หวั่นไหว โอ้เจ้าดอกไม้หอม
เมื่อยจังเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะแต่ไม่เป็นไรค่ะเพราะที่เนี่ยนอกจากจะมีกิจกรรม
ห้ามใจไม่ให้ดม
adventure แล้วเขายังมีสปาด้วยค่ะแต่สปาที่เนี่ย
หวานจะหวานหวานเกินใครใคร
ไม่ต้องใช้คนช่วยค่ะ จะเป็นยังไงขอแอนไปเตรียมตัวก่อนนะคะ
อยากจะขอเด็ดไว้มาชื่นชม
แล้วเดี๋ยวมาเจอกันค่ะ
ที่ Rock Valley Hot Spring ที่นี่นะคะ เขามีสปาแนวใหม่ที่ขอการันตีว่าเป็นที่แรกๆของเมืองไทยเลยก็ว่าได้ นั่นก็คือ ด็อกเตอร์ Fish หรือว่าแก๊งปลาหมอบำบัดค่ะ ปลาที่จะมาทำความสะอาดเท้าเรานี้ ก็เป็นพันธุ์ทิลาเฟียแก๊งสเตอร์นะคะ ซึ่งขั้นตอนการทำเนี่ยก็ง่ายมากเลยละค่ะ เพียงแค่เราแช่เท้าลงไปในบ่อปลาหมอบำบัด เจ้าปลาพันธุ์นี้ก็จะเข้ามาตอดหนังเท้าที่ตายออก แต่ว่าไม่ต้องกลัวเรื่องความเจ็บนะคะ เพราะว่าฟันของเจ้าปลาพันธุ์นี้เนี่ยไม่คมพอที่จะตอดหนังดีของคุณได้ค่ะ ดูท่าทางน้องแอนของเราจะมีความสุขนะคะ แหมแช่ไปก็หัวเราะไปไม่ยอมขึ้นจากบ่อเลยละค่ะ
She may be the face I can't forget, a trace of pleasure or regret.
ปิดท้ายทริปนี้ด้วยการลงแช่บ่อน้ำแร่ร้อนท่ามกลางหุบเขาธรรมชาติค่ะ น้ำแร่ที่นี่นะคะ มีทั้งความสะอาดแถมอุดมไปด้วยแร่ธาตุที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายมากมายเลยแหละค่ะ ซึ่งก็ได้รับการรับรองจากกรมวิทยาศาสตร์บริการนะคะว่าปลอดภัยสามารถอาบหรือว่าแช่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มค่ะ แหมมาทริปนี้ก็ต้องบอกนะคะว่าได้ทั้งความสุขความสนุก แถมได้สุขภาพที่ดีติดไม้ติดมือกลับบ้านไปด้วยละค่ะ
Maybe the
อ่าตรงนี้เขาจะเป็น
อืม
Rock Valley Hot Spring ที่เขาเปิดขึ้นมามีบ่อน้ำแร่ธรรมชาติ
ค่ะ อืม
นะคะหกบ่อ มีมีหกบ่อบ่อน้ำแร่ธรรมดาเนี่ยน้ำร้อนเนี่ยสามบ่ออีกบ่อนึงเป็นบ่อธรรมดา
อือฮึ
อือหือ
เรียกบ่อนี่แหละบ่อปลา
อืม
Doctor Fish ที่กำลังจะเล่าเนี่ยแหละอืม
อ๋อนี่เป็นบ่อที่พิเศษสุดเลย
คือปลาพวกนี้แรกๆแอนเข้าไปก็ไม่กล้าลงไปนะคือเขาบอกมันเป็นปลาในตระกูลปลาหมอค่ะตระกูลปลาหมอเขาเรียกว่า
ค่ะ
tilapia gangster
อืม
มันจะทำหน้าที่ในการแบบตอดตอดขาเราอะกินแบบพวกเซลล์ที่มันตายแล้วอะค่ะ
จริงๆ
แข็ง
ของขาเรา
ถ้าจะจะใช้มือก็ได้ใช่ไหม
แข็ง
ได้จริงๆเขาบอกลงได้ทั้งตัวแอนไม่กล้าไง อะไร <laughs> ก็ไม่กล้าไงก็เอาขาลงก่อนอะไรเงี้ย
อ๋อ โอ้ถ้าเป็นพี่นี่ลงไปทั้งตัวเลยนะเนี่ย
คือพอลงลง
ไม่จะดีเหรอโอ
ปลาตายก่อนใช่ไหม
ไม่ไม่ใช่
ไม่ใช่คือหมายถึงว่ามันจะได้ลองลองดูไงเออแบบใหม่
อ๋อโอเค
ใจเย็นๆพี่ เอาขาลงไปก่อนใช่ไหมคะแต่แรกปลามันกลัวเรา มันก็ว่ายหนีหมด
อ๋อ
พอสักครู่เนี่ยพออยู่ได้ระดับเนี่ยมันก็วิ่งว่ายเข้ามาตอดแบบตอดตอดแล้วมันจะขำคือปลามันชอบตอด
อาหารมาแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็วิ่งมาโจ
อ๋ออืมแล้วมันก็ตอดง่ามนิ้วแต่จริงๆมันมันมันไม่มันไม่เจ็บนะแต่มันขำอ่ะมันจะเหมือนกับ
อ๋อ
จักรติน่าจะได้ขำตลอด
เออมันเหมือนเราเอามือมาจุ๊บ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 อย่างเงี้ยแล้วก็จุ๊บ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 ลุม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 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
คิดว่าคุณผู้ชมคงสงสัยว่าแล้วความรู้สึกล่ะหลังจากที่
ซึ่งมัน
อืม
คือเราเราได้ยินมาเยอะว่าแบบเท้าเราเป็นแบบนี้แล้วพอแช่เอากลับขึ้นมา
อืมอืม ค่ะ ค่ะ
เป็นยังไงแบบเนียนขึ้นแบบ
รู้สึกเท้าเราสะอาดขึ้นเพราะมันช่วยตอดพวกเซลล์อะค่ะเซลล์ที่มันตายแล้วพวกหนังเนี่ยบางทีเราไม่เห็น
อืม ได้อาหารไปแล้วอิ่มแล้ว
ตรงตรงเนื้อที่หนาๆอะไรอย่างนี้ด้วยเหรอตรงแบบสมมุติแบบจมูกเล็บตรงอะไรเงี้ย
ไม่ไม่มันจะมีแบบ เออมันจะมีขอบขอบตามซอกง่ามนิ้วที่เวลาเราเท้าแห้งมันจะมีพวกเศษ
ตามซอกอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะอ๋อ
อ๋
อ
หนังที่มันลอก
อ
ืม
แล้วมันลอกไม่หมดนะคะ
ก็คือเวลาเวลางามเข้าไปอย่างนี้เขา
อ่าตามง่ามตามเท้ามุมมุมต่างๆที่เราเป็นแผลอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะตอดให้
อ๋อ อือหือ
แล้วแบบมันจะคือแอนจะรู้สึกว่า คลายเครียดได้ดีมากอยากแอบเอากลับบ้านมาสักสิบตัว
เนาะ เห็นเห็นนั่งแอบหัวเราะอยู่คนเดียวเลย
มันขำอะพี่เวลาเครียดๆไปนั่งให้มันตอดเล่นอารมณ์ดีมากนั่งหัวเราะกันคิกคัก
อ๋อ เออ
เออ
แร่เออน้ำร้อนบ่อน้ำแร่ธรรมชาติซึ่งพวกเนี้ยน้ำแร่มันจะสะอาดเนี่ยค่ะมันอยู่ข้างใต้ดิน
ค่ะ
ก่อนที่มันจะขึ้นมาเนี่ยมันต้องผ่านการกรองของ
อืม
อือหือ
ชั้นดินชั้นหินชั้นทรายก่อนขึ้นมาทีและที่นี่ก็ได้รับการรับรองจากกรมวิทยาศาสตร์บริการด้วยว่าเป็นน้ำแร่ที่ปลอดภัยสามารถแช่ได้เพราะว่าน้ำแร่มันมีหลายชนิดค่ะบางชนิดเนี่ย
อืม
อืม
ก็แช่ได้ไม่เป็นอันตรายแต่บางชนิดเนี่ยก็ต้องดูกันให้ดีๆก่อน
ค่ะ
ร้อนไหมอ่ะ
สามสิบแปดองศาค่ะพี่ฟังดูเหมือนไม่ร้อน
อ๋อ
เอ
พอเอาขาลงไปเนี่ยแรกๆเนี่ยนะขาก็แดงๆแต่ว่ามันทนได้มันต้องค่อยๆปรับระดับค่ะต้องค่อยๆลงไปแต่แบบ
ค่ะ
อืม
แช่แล้วเนี่ยรู้สึกสบายนะ
เออมันช่วยยังไงอ่ะ
เออ
เหมือนเคยเหมือนเราเคยอาบน้ำร้อนบางคนชอบอาบน้ำร้อนเพราะมันสบายร่างกายว่าบาง
อยากรู้เหมือนกัน เออน้ำอุ่นอะไรอย่างเงี้ย
บางทีเราเหนื่อยไงคะไปทำงานมาเหนื่อยๆแล้วเราก็แบบพักผ่อนเวลาลงไปน้ำร้อนเนี่ยสักพักหนึ่งมันก็จะแบบอุ่นๆสักครู่
อืม
อาจจะใช่เลยนะเวลาเวลาแบบตามตามตามโรงแรมหรือว่าสถานที่พักตากอากาศบางที่มันจะมีแบบเป็นจากุซซี่พูลที่
ค่ะ
อ
เป็น
อืม
เป็นคือมีระบบนวดเป็นระบบพ่นน้ำ
ืม
อ่าใช่
แล้วก็น้ำจะอุณหภูมิสูงหน่อยไปลงไป
อ๋อ
ใช่
นอนเนี่ยมันจะคลายเครียด
อันนี้เป็นน้ำแร่ธรรมชาติใช่แล้วเขาบางทีเขาเขาก็จะมีการเปลี่ยนน้ำด้วย
มันจะรีแลกซ์ขึ้น
น้ำแร่ที่นี่ก็จะมีพวกแบบเอ่อแร่ธาตุเยอะแยะค่ะโซเดียมค่ะเอ่อมังกานีสอะไรต่าง
ค่ะ
ซึ่งพวกเนี้ยมันมีส่วนในการช่วยแบบเรื่องรักษาผิวพรรณเราด้วย
อืม
กระตุ้นระบบไหลเวียนเลือดเราให้ดีขึ้น
อ๋อ
มีระยะเวลาที่พอเหมาะไหมเอาไว้ไม่ไม่ควรจะยังไงหรือว่า
เขาก็มีบอกค่ะว่าไม่ควรแช่นานเกิน สามสิบ นาที อยากแช่อย่าแช่เกินหน้าอก
อืม
เพราะถ้าแช่เกินหน้าอกเนี่ยมันจะทำให้เราเสียเหงื่อเยอะ
อ๋อ
ห้ามมุดลงไป
แล้วเหมือนทำซาวน่าอะไรอย่างเงี้ยเหรออ๋อ
เออห้าม ใช่ห้ามดำน้ำด้วย <laughs> เพราะมันร้อนมาก
อ๋อ
อ่าฮะ
แล้วแบบเหงื่อคือต้องดูแหละว่าเมื่อไหร่ที่เราเสียเหงื่อเยอะเนี่ยต้องขึ้นละ
ค่ะ
อย่างคนที่เป็นโรคหัวใจโรคเบาหวานความดันเนี่ยไม่ควรแช่เกิน ยี่สิบ นาทีค่ะ
อืมนะครับ
ว่าตั้งแต่ทางเข้าเนี่ยเห็นแล้วก็แบบว่ากับทีมงานเนี่ยโอ้โห
โอ้ยเออยังไง กรี๊ดเลยใช่ไหม
เฮ้ยทางเข้าน่ารักมากทางเข้าคือเขาจะทำอย่างเงี้ยสวย
เอาตะกี้ที่เป็นต้นไม้
ใช่เป็นแบบเหมือนซุ้มซุ้มเหมาะถ่ายรูปมาก แล้วพอเข้าไปในโรงแรมเนี่ยเขาก็จะทำเป็นแบบ jungle resort อะค่ะ
อือหือ
คือจะมี
ค่ะ
ให้บรรยากาศของความเป็นธรรมชาติด้วยมีสระน้ำแต่ที่เขาก็มีน้ำตกไหลผ่านในในรีสอร์ทด้วย
อ๋
อ๋
อ่าแล้วก็
อ
อ
จะมีกิจกรรม adventure ในรีสอร์ทให้เราได้ได้เล่นกัน
เออมีอะไรบ้างนะเมื่อกี้ที่ไปทำมา
ตะกี้เห็นแอนขี่ เอ ที วี
อ่า
อ่ามีตะกี้มีไต่หน้าผา สี่สิบ เมตร
ค่ะ
โอ้ย
แล้วก็
อันนี้นี่เป็นอะไรคะโอ้โหนี่นก
นกค่ะเต้าตาหวานเขาก็จะมีแบบเลี้ยงสัตว์เลี้ยงปลาข้างในบรรยากาศแล้วก็จะแบบสนุกสนานอ่ะเออเออเหมือนกับว่าไปเที่ยวกับเพื่อนแล้วก็มีเอ่อมี
เป็นแบบ jungle แบบป่าป่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
นี่ในแพเหรอครับ
เขาเรียกบ้านพักเออที่เป็นแพริมริมน้ำอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เรียกว่าไปแบบได้ทั้งครอบครัวเลยนะน้องๆเด็กๆไปว่ายน้ำไปแบบไป
ใช่ ใช่
ค่ะ
สวนสัตว์ไปเล่นกับสัตว์คุณพ่อคุณ
เออ
ใช่ศึกษาธรรมชาติ
แม่ก็ไปแบบทำสปา
ใช่โอ้โหคราวนี้ไปก็สนุกมากเลยก็ต้องขอขอบคุณ
อือหือนะครับผม
River Kwai Village ด้วยนะคะ
ครับ